สวัสดีครับ วันนี้ทางเราจะทำการสาธิตการนำยาเวชภัณฑ์ เข้าไปที่สาขาจากการรับเข้าครั้งเดียว เพื่อแสดงให้ชัดเจน ทางเราจะทำการตรวจสอบจำนวนยอดก่อนนำเข้าเป็นอย่างไร ให้ไปที่ System Inventory Branch ในตัวอย่างทำการนำเข้ายาแพทบลูและวัคซีน B ขั้นตอนต่อไปทำการค้นหายาทั้งสองรายการ ในที่นี้ทำการตรวจสอบได้ทราบว่ามียอดคงเหลือในปัจจุบันเป็น สองร้อยเจ็ดสิบหก เม็ด และอีกรายการเป็นวัคซีน B มีจำนวนที่ เก้า โดส การนำยาเข้าคลังต้องเป็นสิทธิ์ของ Stock User หรือ Stock Manager ให้ไปที่ Inventory Inventory Receipt ทำการสร้าง กรณีต้องการระบุ Supply อาจสามารถใส่ตามตัวอย่าง ถัดมาให้ทำการใส่ชื่อยาที่ต้องการรับเข้า ทั้งสองรายการเลือกสาขาที่ให้ส่งไปเลือกตำแหน่งที่เก็บยาใส่จำนวนและสร้างล็อต หนึ่ง บันทึกยาวัคซีน B ไปที่ปลายทาง Refrigerator อี เอ็กซ์ พี หนึ่ง จำนวน ห้าสิบ โดส สอง บันทึกยาแพทบลูไปที่ปลายทาง Store เอช คิว เอฟ ห้า จำนวน สองร้อย เม็ด แล้วทำการสร้างล็อตทั้งสอง รายการ ในตัวอย่างล็อตแรกเป็นวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบหก และอีกล็อตเป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบเจ็ด จากนั้นทำการคลิก Create ดังนั้นจำนวนที่ได้จะรวมเป็น ห้าสิบเก้า และ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อได้สร้างเสร็จแล้วไปที่ Delivery เพื่อตรวจสอบ และสามารถทำการพิมพ์เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ดังแสดงประกอบด้วยชื่อยาล็อตจำนวนทั้งสองรายการ หรือไปที่ Inventory Receipt แสดงเป็นล็อต หนึ่งร้อยห้าสิบสอง และ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เช่นกัน ไปที่ Inventory Branch และ Inventory Receipt Transfer พบว่ามีการนำเข้าที่สาขาสำนักงานใหญ่จำนวน สอง ล็อต กลับไปที่ Inventory แล้วทำการค้นหาชื่อยา วัคซีน B พบายอดใหม่เป็น ห้าสิบเก้า โดส และแพทบลูมียอดเป็นจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบหก เม็ด ขอบคุณครับ